สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Lesley นะครับในตำแหน่งของเลนทองนั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Lesley ได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Lesley นะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Lesley ได้มากกว่านี้แต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทาง Lesley ได้นะครับตัวละครตัวแรกนะครับผมนั่นคือแฟนนีนะก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าแฟนนีมี damage ที่รุนแรงนะแล้วก็เข้า fight ค่อนข้างเร็วนะแล้วก็ออกเร็วด้วยนั่นเองอาจจะบินมาโฉบเราแป๊บเดียวแล้วก็ออกไปเลยนะแต่ตัวละครแฟนนีนะครับผมและตัวละครต่อมานะครับผมนั่นคือนาตาเลียนะเพราะว่านาตาเลียเนี่ยมี skill 2นะครับในการกัน basic attack นะครับก็ทำให้ตัวละคร Lesley เนี่ยยิงนาตาเลียแทบจะไม่เข้าเลยนั่นเองนะครับแถมยังมี damage ในการล้วง Lesley ได้อีกนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ Lesley ไม่อยากจะเจอเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Lesley ได้นะครับและต่อมานะครับนั่นคือไอเทมที่ไว้ป้องกัน Lesley นะครับผมไอเทมชิ้นแรกนะครับหมวกผู้พิทักษ์เกราะสนธยาก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Lesley ได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Lesley นะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไว ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าตัวละคร Lesley เนี่ยเป็น MM ที่มี damage ที่ค่อนข้างแรงแล้วก็มีระยะยิงที่ไกลนะครับ แล้วก็ไม่ได้แรงจากอะไรนะครับแรงจาก passive พี่แกนะแถมยังเป็น True Damage อีกด้วยนะครับ บอกเลยว่าแรงจัดนะสำหรับตัวละครนี้แล้วก็ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้เพื่อนเราไม่ได้เล่น roam นะก็ roam เขาอาจจะไม่ค่อยมา gank เลนเรามากสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือเราต้องระวังไว้เลยนะครับนั่นก็คือป่าเขาอะน่าจะมาจบล่างนะใช่ครับตอนนี้ป่าเขาเริ่มส้มนะมาจบเลนเรานะครับอันนี้คือต้องระวังเลยนะ เพราะว่ามีสิทธิ์ที่เขาจะมาเอาเราสูงสุดแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าการที่กด MM ได้ต้นเกมนี่คือทำให้ MM เนี่ยค่อนข้างหาเงินยากนะ แทงเราป่วนให้อยู่นะครับ โอเคเมลิซ่าขึ้นไปนะ เราไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าขึ้นไปก็ไม่น่าได้อะไรนะรีบฟาร์มเงินเอารถเข็นทองดีกว่านะครับ ได้ไหม หนึ่งทีโอเคครับได้โหแล้วมาหมด
ありがとう。
ถ้ารู้ว่าไม่รอดนี่ผมไม่จ่าย flick เลยนะเพราะว่าเมื่อกี้ไทเกียวเขายังมี flick อยู่ด้วยนะครับก็เลยไม่รู้จ่ายไปจะรอดหรือเปล่านะ ถอยเลยก็ได้เพื่อน ไม่ต้องฝืนเล่นนะ ต้นเกมโดนไปก่อนครับ ตอนนี้เขาน่าจะกำลังขึ้นไปเต่ากันนะเราก็ต้องดูว่าเราจะแย่งเต่าได้ไหมนะครับ
あなたのミスを補うのが私の存在意義だ。
เอาเจ็บนะเมลิซ่า เรียบร้อยครับเมลิซ่าลึกจัด damage เราค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะ ยิ่งถ้าคีออกอีกนี่เรียบร้อยครับ ตอนนี้เรามี ulti นะอย่างน้อยก็เอาไว้เช็คได้นะครับว่าใครดักป่า เมซ่าน่าจะมานะ เอาละมาครับ ปล่อยเลยครับเพราะว่าหายานี่สับตายอยู่แล้วนะช่วยเพื่อนยิงพอนะครับ เขาน่าจะลงมานะเราก็ระวังไว้ครับ โอเคครับไทเกียวอยู่กลางนะ เกียโปโป้อยู่ล่างเมื่อกี้
アーマースーツ起動。
มาตีแมลงนะโปโป้ ไทเกียวเหมือนจะอ้อมลงมาครับ ถ้าอย่างนี้เราถอยนะพยายามยืนแบบ safe ในป้อมไว้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือพยายามหลบระยะด้วยนะ
戦いにおいて感情は邪魔になる。
คือต้องคิดเผื่อไว้นะครับว่าศัตรูอ่ะมี flicker เราก็ต้องหลบระยะ flicker ด้วยนะ พยายามยืนให้ห่างประมาณนั้นไว้นะครับ เพราะว่าถ้าศัตรู flick มายังไงก็โดนเราครับถ้าเราไม่หลบระยะ flick เขานะ
暗闇が宇宙を侵食している。
เราเตรียมตัวจ่าย flick ครับตลอดเวลาครับ เดี๋ยวซูมไปเจอเป็นเมลิซ่าตัวเดียวนะ แต่ว่าไทเกียวไม่อยู่นะครับ แล้วเข้าเลยครับเมลิซ่า นึกว่ากะจะแบบว่าแย่ยิงเล่นๆครับพี่แกเอาจริงนะถอยครับ เต่าใกล้เกิดแล้วครับ โอเคไทเกียวลงมาแล้วนะ กลางเป็นเวลครับยังไงเวลก็ต้องรอลงมาเติมแน่นอนนะ อันนี้ตัวล้วงนะครับเราก็ต้องดูตัวล้วงด้วยนะว่าศัตรูตัวล้วงเป็นอะไรนะครับ โอเคครับไทเกียวฟิกไปละ สวยครับ
ロックオン。
บัฟเข้าต่อได้นะ
すべての敵を排除。
โอ้โปโป้เกือบตายครับ
Initiate retreat.
โอ้โหยิงโดนหมาอีก จบเลยครับอันนี้ถอยเลยนะ เกือบได้โปโป้แล้วนะครับเมื่อกี้อีกนิดเดียว
Team destroyed a turret.
โอ้ยจะได้ป้อมกลางโอเคอยู่นะ
星々が宇宙に浮かぶ景色は
เขาอยู่กลางกัน3คนนะครับ
美しい。
Slain.
แล้วก็ขอตีป้อมซะหน่อยนะแต่ชูหายไปไหนไม่รู้นะครับ
使命は絶対に果たす。
โปโป้อยู่บัฟส้ม ชูยังไม่โผล่แมปเลยนะ
Ally has been slain.
เอ้าเรียบร้อยไงนี่ไงชู
Enemy double.
เกือบตาย
Killing spree.
โอ้โหไม่น่าเรียกชูเลยนะครับเจอเลยนะ ก็ว่าอยู่นะครับหายไปไหนนะแล้วก็เสียฟิกแล้วด้วยนะครับชู
Turret.
タクティカルゴーグル起動。
โปโป้ล่าง
周囲の状況を確認中。
โอ้โหชูมาอีกครับ แต่ชูเสียฟิกไปแล้วนะ
すべての敵を排除。
ล่างสองครับเต่าใกล้เกิด น่าจะมากันหมดครับ
アンブッシュには気をつけて。
暗闇が宇宙を侵食している。
Your team destroyed
ปิดชูไปก่อนครับ
Initiate retreat. The enemy has slain the turtle.
ไม่มีใครนะเราก็หาจากอันติเอานะครับ แต่ถ้าเรารู้อยู่แล้วเนี่ยว่าเขาอยู่ตรงนั้นก็ไม่ต้องใช้อันตินะเพราะว่าเราเก็บไว้ใช้กับ
タクティカルゴーグル起動。
passive เอานะครับ
周囲の状況を確認中。
โอเคแล้วชูมา หนีไปแล้วนะ
使命は絶対に果たす。
โอ้ยแล้วมากันหมด ลองหนมาแต่ไกลครับ
答えを見つけるために幾度も時空を旅してターゲットロックオン。
ชูเจ็บนะ เพื่อเราลงมาไม่หมดนะครับนาน่าอยู่บนนะ
Enemy rampage.
ไปครับเพื่อนเข้าต่อนะ
Mega kill.
ไม่ตายครับโปโป้ แต่น่าได้เวล
Double kill.
หาโปโป้นะเผื่อจะได้นะครับ แต่เจอครับ
ターゲットロックオン。
เกาะขนาดนั้นถอยก็ได้นะ
An enemy has been slain.
ตานี้ต้องระวังไว้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะว่าเราเป็น
Initiate retreat.
MM นะครับก็ศัตรูคือจ้องจะเล่นเราอยู่แล้วนะ
Our turret has been destroyed.
หลอดใกล้เกิดครับต้องไปหลอดก่อนนะ ตรงนี้ไม่มีครับ แต่อยู่ฝั่งนู้นหมดเลยครับ
暗殺はタイミングが重要。
หาครับเดี๋ยวเผื่อเจอชู ไปเกี่ยวได้นะ
Monster kill!
ดูอยู่นู่นครับ อย่างน้อยก็ปลอดภัยจากชูแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ศัตรูมีตัวล้วงตัวเดียวนะครับ
ターゲットの移動経路を分析。ターゲット。
เมลิซ่าเข้า เกือบไป
An enemy has
ลองเวลงัดนะ งัดมาครับ ไปเอาหลอดนะ
Request backup.
โปโป้เขาไม่น่าเข้าแล้วนะครับ น่าจะต้องทิ้งนะ โอเคโปโป้ไปล่างครับทิ้งเลยนะ กะดันป้อมแทนนะครับ
Attack has slain Lord.
星々が宇宙に浮かぶ景色は本当に美しい。
ต้องกลับนะ อันนี้เขาน่าจะรู้แล้วนะครับว่าเราไปนะ กลางมีเวลกับไทเกียวนะครับ จังหวะนี้เพื่อนทิ้งบัฟให้เราแล้วนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องถามเพื่อนด้วยนะว่าเพื่อนจะใช้หรือเปล่านะครับแต่นี่เรามากับป่านะไม่ใช่ว่าจะไปเอาบัฟเขามั่วๆนะครับบางทีคือเขาเล่นตัวที่ต้องใช้นะ
アーマースーツ起動。
ไทเกียวเจ็บครับ
Team destroyed a turret.
โดนดูดจังหวะสวยจัดโอเคครับแต่ไม่มีใครต่อนะ โชคดีไปครับ ไม่งั้นล่วงแน่นอนครับเมื่อกี้ โอเคครับป้อมกลางระเบิดครับ คีมาอีกชุดหนึ่ง ต่อได้ครับ เอาป้อมสุดเลยนะ โอเควิวงัดไม่โดน
Our turret, you destroyed a turret.
ระวังชูครับหลบระยะชูฟิกด้วยนะ เราก็ต้องยืนไกลหน่อยครับเพราะว่าชูเนี่ยไกลมากนะครับระยะหวังผลพี่แกถอยไว้ก่อนดีกว่านะครับ
戦いにおいて環境は邪魔になる。
Has been slain. Enemy dominated.
あなたのミスを補うのが私の存在意義だ。
ชูล่างครับ เอาชูได้นะ โอเคครับ ชูเขาตัดสินใจไม่กลับนะ
ターゲットの移動経路を分析。
ระวังชูสวนนะครับ โอเคครับสวนมาไม่โดนใครนะ
Killing spree.
เพราะว่าจังหวะนี้ฟิกอาจจะใช้ไปแล้วนะครับ ถ้าไม่ใช้นี่คือน่าจะโดนผมนะ
使命は絶対に果たす。
เจอครับ ถอยครับ เวลดูทรงน่าจะแบบอยากได้เราจัดนะมาเลยนะครับ เผื่อเมื่อกี้นี้อาจจะมีฟิกด้วยนะก็เลยตัดสินใจมานะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็รู้แล้วนะครับว่าเวลน่าจะมีฟิกนะ
タクティカルゴーグル起動。周囲の状況を確認中。
แถวนี้หมดเลยนะดักได้นะครับ แต่ต้องระวังไทเกียวเขาแบบเปิดสวยจัดหน่อยนะ และชูหลงมาคนเดียว
Legendary.
หลอดเกินแล้วนะ จังหวะดีอยู่นะแต่เอาหลอดก่อนดีกว่าครับ โปโป้เขาไม่อยู่นะ ถ้าเจอป่าฝ่ายตรงข้ามเขาด่วนเล่นอย่างเงี้ยเราเอาหลอดเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะ ไม่มีใครอยู่นะแถวนี้ ไทเกียวก็ไม่ได้เล่นอ้อมนะครับ เล่นเข้าทางตรงอย่างเดียวนะ ถ้าอ้อมนี่น่าจะน่ากลัวมากนะครับสำหรับไทเกียวนะ
星々が宇宙に浮かぶ
หาจังหวะอ้อมดีๆนี่เปิดสวยจัดครับ
本当に美しい。
แค่นี้ก็น่ากลัวแล้วนะ <laughs> บน2ครับกลาง2แล้วชูดักป่าเกือบเข้าไปแล้วไง
ターゲット
ดูฟิกครับ ไม่น่าทันนะ เอาทีละตัวก่อนครับ
Legendary.
เดี๋ยวรอเวฟใหม่ก็ได้นะไม่ต้องรีบครับ เพราะเมื่อกี้ถ้าฝืนเข้าไปแล้วเพื่อนไม่ได้เอาตัวเดียวกันนี่คือจบแน่นอนนะ ตูนี่คือฟิกไปแล้วครับระวังแค่ระยะไทเกียวพอนะ
Your team launch attack.
答えを見つけるため
เอาป้อมก่อนครับ
幾度も時空を旅して
โอเคฮะได้ป้อมครบแล้วนะครับ
Launch attack.
โอ้โหเกือบ
ミスを補うのが
ไทเกียวมาอย่างนี้เลย
存在意義だ。
ปิดไทเกียวไปก่อน มาได้จังหวะเซอร์ไพรส์มากนะครับ น่าจบแล้วนะ
Has been slain.
GG ครับผม โอ้ต้องบอกเมื่อกี้ว่าไทเกียวคือใกล้มากนะครับเกือบ ulti เราถึงแล้วนะอีกนิดเดียวนะครับ
Victory!
แต่ที่สำคัญคือถ้าเปิดสวยขนาดนี้แล้วเพื่อนตามไม่ทันนี่ก็คือจบเหมือนกันนะแบบบางจังหวะเราไม่ได้มากับเพื่อนเงี้ยไม่ได้ call นะครับเพื่อนเขาก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเราเปิดแบบเปิดคนเดียวเหงาๆนะครับ ตอนนี้ค่า12นะครับตาย1แล้วก็ assist 7นะทำ damage ไป 52,000นะครับตีป้อมไป 9,100 แล้วก็แทงไป 23,000นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.